สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี FC แฟนช่องมลทกาญ พารวย มลทกาญคนเดิม น้องแกมชาแนลนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เนาะค่ะ วัน อาทิตย์ที่ 23 นะคะ มิถุนายน 2567 เนาะค่ะ มื้อนี้นะคะยามค่ำยามแลงนะคะ 15 โมงครึ่งเอ้ย 17 นะคะ 17 โมงครึ่ง 5 โมงครึ่งเนาะค่ะ แอดกะเดินทางมาที่นะคะ เรือโบราณเนาะจ้ะ ก็ยังมีชาวบ้านนะคะที่เดินทางเนาะค่ะ มากราบไหว้ขอพรนะคะ อยู่ที่เรือโบราณเนาะค่ะ หลายๆคนเพิ่นกะ ได้โชคนะคะ ได้ค่ากับข้าวรายวันเนาะค่ะ ได้ค่ากับข้าวรายวันกัน ว่าแม่นทุกมื้อนะคะ จากที่แอดมาอยู่ ที่เรือโบราณเนาะค่ะ จ้า <laughs> อ่ะ ก่อนอื่นนะคะ ภาพสัญญาณชัดไหม เดี๋ยวตัวเลขแนวทางนะคะ เมื่อวานนี้เนาะค่ะ อาจารย์จเด็ดก็มาทำพิธีนะคะ มาทำพิธี ขอที่เรือโบราณนะคะ ก็จะมีอาจารย์จเด็ดนะคะ ยายบุญเนาะค่ะ ยายบุญเนาะค่ะ เพิ่นก็มาทำพิธีซื้อนะคะ ก็ได้ตัวเลขแนวทางฝาก FC เนาะค่ะ หลายๆคนอาจจะเห็นคลิปแล้ว บางคนก็อาจจะยังไม่เห็น เดี๋ยวแอดจะให้เบิ่งนะคะ จะให้เบิ่งตัวเลขเนาะค่ะ แต่นะคะไทบ้านนะคะ เพิ่นฝันดีบ่ แอดก็ท่านได้ถามเพิ่นเนาะค่ะ เพราะว่าแอดก็เพิ่งเดินทางมาถึงเนาะค่ะ วันนี้เพิ่งเดินทางเข้ามานะคะ แต่ก็มีหลายๆคนที่เพิ่น ว่าเพิ่นฝันดีนะคะ แต่ว่า หลายๆคนเพิ่นก็ว่า เอาตัวเลขแนวทางแต่ละอาจารย์ไปเสี่ยงเบิ่งเนาะค่ะ แต่ขึ้นอยู่ว่ามักอาจารย์ใดนะคะ เพิ่นก็เอาไปนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะ เพิ่นหลายๆคนก็ ฝันดีมีคนเอานั่นเอานี่มาให้ว่าซั่นค่ะท่านผู้ชม ภาพสัญญาณชัดไหมคะ ทางเพจนะคะ ทางเพจมลทกาญคนเดิมเนาะค่ะ แอดกับพึ่งนะคะบ่ได้ไล่โดนแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมก็ขึ้นไล่ให้ FC ได้เบิ่งบรรยากาศสดๆตอน เย็นนะคะ ตอนเย็นเนาะค่ะ 5 โมงกว่าเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดจะพา FC ไปส่องเบิ่งตัวเลขนะคะ ตัวเลขเนาะค่ะ ที่
ไล่กันบ่ลงตัว
<laughs> อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูตัวเลขนะคะ อันนี้จะเป็นแผ่นที่อาจารย์เจเด็ดมาทำพิธีเมื่อวานนี้ทั้งฝนตกนะคะฝนตกแห้งลมแห้งคักเนาะค่ะ แต่ว่านะคะก็ยังสามารถทำพิธีได้เนาะค่ะได้ตัวเลขชัดเจนนะคะ ตัวเลขของอาจารย์จเด็ดนะคะ ที่ให้เมื่อวานนี้นะคะ
ซื้อเบิดทุกคน160มันที่แนวเขียนว่าคนละบาท2 บาทได้คนละเท่าไหร่
คุยกันบ่รู้เรื่องแล้ว ว่าปวดหัว ซื้อยากคนรู้ว่าซื้อแล้ว ย่าพระถูอยู่นี่ได้35องค์ต้องเวียน
โอ้ถูอยู่หม่องใดจ้า
เนี่ย35เนี่ย
เอ้าได้ค่ากับข้าว
ออกที่ดีด้วยนะ
ได้ค่ากับข้าวแล้วตาสัน
บ่ได้เรียนน้ำมันเนาะ
บ่ได้ซื้อโอ้ย เห็นอยู่ไสเห็นอยู่ไส
นี่ดิ
โอ้แสดงว่าเพิ่นให้โชค
นี่เห็น นี่เห็นบ่ เนี่ยเห็นบ่35นี่เห็นบ่นี่35นี่
โอ้ยจำพ่อเห็นอาจารย์ป้อมแล้วดีใจแล้วเฮ้
เนี่ย35อ๋อนี่ว่าเห็นวังเวียนน่ะ
ปา ด ค่ากับข้าวออกไปแล้วมึงดูแสดงว่าได้เพิ่นให้ทุกมื้อ
เนี่ย35นี่เห็นบ่นี่
อืม
มันถืออีหลีเอาเข้ามาทัก
แต่ว่าแหงเอาบ่เป็นดิ อืมได้ทุกมื้อเลย
เอาเมื่อวาน นี่เลขอาจารย์นั่นเข่าหวยห้าน้อยเด้อล่ะ
ของอาจารย์
อันอาจารย์นี่แหละ65นี่
อาจารย์จะเด็ด
แม่น
โอ้ออกเลยเนาะ
เอา65
จ้ะ
เขาเจ้ากระถือเด้อล่ะเพิ่น
บัดนี้เมื่อนั้นอาจารย์หมอถ้ำเนาะหมอถ้ำมานางเล่าวสามโต
หมอธรรมา เล่า3ตัวเด้เพิ่นหาว่าให้016กับ 019เอ้า
01เนาะ
ดัง19ก็ถือได้ล่ะ
ถูกหมด
เออ
ป้า
นึก
แล้วเมื่อเส้นเลือกขึ้น95ก็ออก
เอา59 59เลยแหล้วบ่แม่น 95ครับนั่น
ป้า หา หาเก้าเก้าหาหนละกลับไว้โนดเนาะจ้ะ ป้าแสดงว่าตั้งแต่เห็นเพิ่นนี่
แม่นครับถืออีหลีได้ล่ะ
ตั้งแต่เพิ่นขึ้นมาได้
แต่ว่าอันผู้ลางคนเพิ่นเล่นบ่เป็น
<laughs> อันนั้นก็เป็นค่าส่วนค่ากับข้าวแต่ว่าส่วนมากเพิ่นก็รอวันที่1กับวันที่16เนาะค่ะ
แต่คือผู้เสียแดงน่ะเพิ่นเล่นลาวเล่น
อ๋อเพิ่นหาค่ากับข้าวรายวัน
กูเห็นเลข35
แต่ว่าอันนั้นเนี่ยเห็นขึ้นมากับเรือเลยบ่จ้ะ
อันนี้เพิ่นดูดทรายขึ้นมาดูดทรายมามัน
ดูด มันติดขึ้นมา
อยู่ตะแกรงมันอยู่ตะแกรง
อ๋อ
เห็นแตะก้อนหน้าดีเรือสิขึ้นอันนี้
อ๋ออันนี้ได้ก่อนเห็นเรือ
ครับครับครับ ได้ก้อนเรือสิขึ้นอันนี้
อ๋อจ้ะ
บ่มันได้พร้อมกันได้ก้อนเรือสิขึ้นอันนี้ พอเพิ่นดูดทรายแถวนั้นนะ
ค่ะ
ดูดทรายแถวนั้นมันได้ขึ้นมากับเตกับทราย
อืม
เพิ่นได้เห็นอยู่ตะแกรง
ค่ะไออันนี้เป็นไม้หรือเป็นดูกหรือเป็น
อันนี้มันค่ายมันขี่ชี้ครับ
อ๋อ
ขี่ชี้
เป็นคีซี่
ครับขี่ชี้กับเรือ
อืม
ท้องแดงไงแต่ว่า
ท้องที่
บ่
ท้องนาคท้องนาค
บอกคุณผู้เฒ่าเก่า
เออท้องนาค
ของโบราณนี่
ท้องนาค
แต่ว่ากับของเก่านี่เก่าคัก
ครับของเก่าเก่าครับ
เรายังว่าเราเกิดมาทันอยู่แต่ไม่ใช่บุญไม่ใช่หยัง ทรง
ของ
ที่เพิ่นมาซื้อน่ะติ
แถมการจัดการที่หาที่กองงานเรือเนาะ เรือเห็นพอแล้วคือสองมือเด้นี่ เดี๋ยวมาเป็นต้นเนาะ
โอ้ยว่าท่านบ่สมบูรณ์แบบนี่ก็แมวขึ้นมาเบิดนี่ว้ายคักกว่านี้
อันนี้มันเป็นดินเผา เนาะ
มันมีกระเบื้องไหนอยู่หลายอยู่
บ่แม่นมันมองเอาเรือตุ่มเนี่ยมันดูดขึ้นมามันแตกมันเอาเรือดูดมันแตก
อ๋อ คันแม่นเฮาบ่ได้คันแม่นบันโตนั่นบ่ไปดูดมันอาจสิขึ้นมาเป็นไหอยู่เนาะ
มัน
บัดนี้
หัวดูด
แรงดูดมันแห้งมันเลยสิแตกมันบ่ค่ะ
หัวดูดมันดูดถือไม่แตก
อ๋อจ้า
เขาเรียกว่าถ้าหัวดูดมันถือมันก็สิสมบูรณ์
เพราะว่าน้ำนั่น
เรือกัน
เลิก
มันเอาเรือพังมาเอาเรือกระแทกว่าไม่ยังไม่ยังก็ว่า
เพราะว่าจุดนั้นน้ำเลิกคักบ่ค่ะ
โอ้เลิกเลิก
อันนี้คืออย่าง
ไห้แบบไห้เก่าเลย
เรียกพระรัฐขีกันนี้ก่อน มาถึงมากัน
มันกันเบิดละนั่นล่ะ
อยู่น้ำกันหมดอยู่ในบริเวณนั้นหมด
อยู่เทิงเรือเลย
ค่ะ แต่ว่าตรงนั้นก็เห็นเป็นเลขชัดแต่
เขาเขียนไว้ซื่อ
อ๋ออันนั้น
ขึ้นมาเลย เราขึ้นมาโอ้
อ่ะเดี๋ยวตัวเลขนะคะ ตัวเลขเดี๋ยวแอปพาไปส่องนะคะ เราค่อยมาเบิ่งว่า FC จะเห็นตัวเลขเนาะค่ะตรงกับที่แต่ละอาจารย์เพิ่นนะคะเพิ่นมาทำพิธีขอบอเนาะค่ะ ก็จะมีคนเห็นหลาย ๆ จุดให้สังเกตอยู่ตรงแป้งนะจ๊ะแป้งตรงรูปแป้ง
เรียนยังไง
มันท่านได้เข้าใจอยู่
ส่องดูนะคะเผื่อ FC เห็นจะมีโชคเนาะค่ะ เราเดี๋ยวแอดพาไปเบิ่งตัวเลขของอาจารย์จะเด็ดเมื่อวานนี้นะคะ
คนหนึ่งคนละบาทนั่นเขาที่ล่ะ
อันนี้อหย่างนี่
ไม่ได้ซื้อออกเลย
เพิ่นเอามาใหม่สิ
มาไม่หรอวะ
แต่เพิ่นคือว่าเสี่ยวมากคือบอกมา
แสดงว่ายังได้เรื่อยๆป่ะ
บ่เพิ่นว่ามันมีปลาค่ำลูกปลาค่ำมันก็เอียงแน่บางหลายอย่าง
อ๋อมันมีอยู่นั่นตอน
เพิ่นดูดเพิ่นบ่ทันได้ล้างออกมาอยู่
มันจะพอเรื่อยๆล่ะเพราะว่า
พยาว่าง
เรือเริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้วมันจะพอเรื่อยๆล่ะ
จ้า ก็สิได้เรื่อยๆเห็นขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ
แม่น
ไม่
เอา รับรู้เรื่องว่าเหงา
เดี๋ยว
เอามา
จังหวะล่ะ280กูล่ะ
นี่นะคะ เป็นตัวเลขของอาจารย์จเด็ดนะคะ
ไอ้มวยมา
แต่
280กูมา
เมื่อวานนี้ขนาดทั้งล่มเนาะค่ะล่มฝนนะคะล่มฝนแห้งๆกับเฮ็ดออกมาตัวเลขก็ชัดเจนเลยเนาะค่ะ น้ำตาเทียนนะคะ อาจารย์เพิ่น ขอเนาะค่ะ
เรานี่แหละออกห้าหน่วย
แต่ก็
ศูนย์อย่าง065
ค่ะ
แน่นบ่065 65ของเราเต็มๆเลย
ตรงๆเลยเนาะค่ะ
หวยเล่ามือนั่นออก
ผู้ใดมาทำพิธีขอนี่ได้ทุกเมื่อ
ของย่ายนี่ก็เป็นจะถือได้ย่ายบุญ
เมื่อนั้นมันก็ออก 03บ่โอ้ย05 05 ก็ออกไปแล้ว
ก่อน
จ้า
มันออกเรือเรือ05 605ครับมีทั้งเรือเนี่ย มันยาว13 เมตร
ค่ะ
60เส้นกับอีก5
ความยาวของเรือ
แปลเป็น05นะครับ605
บัดนี้มีผู้ใดที่เพิ่นฝันไปจ้ะมีผู้ใดว่าฝันเกี่ยวบ่มี
นี่แต่อัน เพิ่นที่เพิ่นเอาของมาเพิ่นฝันแต่เพิ่นมือแรกๆ
อ๋อบัดนี้ตั้งแต่เพิ่นมาอยู่วัดนี่บ่ทันมีผู้ใดฝันเกี่ยวบ่
บ่มี
อืม
นี่เจ้าขึ้นนั่นละนี่เจ้าตอนขึ้นย้อนขึ้นหนึ่งอ่ะ
ฝันว่า
พญาวัง
ค่ะ
คนดูซ้ายฝัน
ค่ะ
ตอนนี้มียิงสองคน
อืม
อยู่เรือนี่ล่ะกับกระแจ
ค่ะ
แล้วบาดผู้ชายอยู่ฟังคุณ
จ้า
ผู้ชายกับบุรีเรามาเลย เรามาครบแล้วครบทุกคนแล้ว
เกาเสีย
มีแต่เขาเจ้าฝันเกี่ยวแต่สิเอาเรือแต่ว่าตั้งแต่เซิ้นเพิ่นมาอยู่วัดนี่บ่ทันมีคนฝันเกี่ยว มีแต่ให้โชค ได้ทุกมื้อว่าซั่น เบิ่งฟังนั่นเฮ็ดจนๆบ่แม่นหยังเด้เพิ่นได้โชคกันเนาะค่ะ เพิ่นได้โชคกัน ฟังอยู่ห่างๆเนาะค่ะ ไปใกล้บ่ได้เด้อ FC เราต้องดูอยู่ห่างฟังอยู่ห่างๆอันนั้นเพิ่นหาค่ากับข้าวรายวันเนาะจ้ะ
ไปหาที่บาท
ให้ดูตัวเลขของอาจารย์เจเด็ดนะคะ แล้วก็เปรียบเทียบกับเลข ของยายบุญนะคะ เดี๋ยวแอดจะให้เบิ่งเนาะค่ะ
คุยกันแล้วดิคนไปแล้ว
เดี๋ยวเด้อ FC แป๊บนึงเด้อ ขอโทษขออภัยนะคะ เดี๋ยวแอดจะเอาสมุด เลขให้เบิ่ง
แล้วออกให้ข่อยก่อน เศร้าแล้วข่อยเศร้าแล้วเขาบูเรื่อง
แต่ว่าพอสมองออก โดน ถึงน้ำถึงน้ำ ผมตกใจไง
อันนี้จะเป็นของอาจารย์ป้อมนะคะ เดี๋ยวเนาะค่ะ ตัวนี้จะเป็นของอาจารย์ป้อมนะคะ
ส่งไปยังไว้วะ แล้วงูเรื่องเลยจะคุยกันนั้น บางหันว่าร้อยบางหันว่า180ส่งไปส่งมา
ยังเรื่องอะไรอยู่
อันนี้ของอาจารย์ป้อมเนาะค่ะ
ของอาจารย์ป้อมแล้วถือ 59
59ก็ถือไปแล้วแล้วให้59
หวยเล่า
แล้วอันนี้จะเป็นของหมอธรรมออสนะคะ หมอธรรมออสเนาะค่ะ วันศุกร์นะคะเพิ่นมาทำพิธีนะคะ ก็เข้า3ตัวลาวันนั้นเลยนะคะลาวันศุกร์อะ ตำลาวผู้ใดไปตำลาว ก็ได้ตามนี้เลยเนาะค่ะ เพราะว่า เพิ่นเขียนให้16กับ19อีกตัวหนึ่งมันคล้ายๆ0เพิ่นเลยว่าคันผู้ใดมัก0ก็เอา0ใส่เป็น016 019ถ้าใครได้ดูแล้วก็เอาไปตำลาวก็ได้3ตัวเลยนะคะ ทั้ง91แล้วก็016เนาะค่ะเต็มๆเลยนะคะเหมือน อันนี้เป็นของยายบุญนะคะยายบุญที่มาสื่อนะคะ มาสื่อกับ วิญญาณเรือโบราณเนาะค่ะ นี่นะคะ7305นะคะ3ตัว973เนาะค่ะ นี่จะเป็นของยายบุญนะคะที่สื่อกับ วิญญาณเรือล่มนะคะ เรือโบราณเนาะค่ะ
อยู่ท่านอยู่เรื่อง
30 บาท30 บาท
อาจารย์ออกเลยอาจารย์
ข่อยบ่ฮู้เรื่องข่อยบ่ฮู้เรื่องข่อยบอกที่หาว่า ข่อยบ่ฮู้เรื่องข่อยเจ้าซื้อได้นี่ บอกว่า80ดิ
แล้วก็จะมีน้องบอลนะคะที่แอดมาถึงมือแรกเนาะค่ะน้องบอลนะคะเด็กมีเซนส์เนาะค่ะจู่ๆเพิ่นก็แล่นมาหาแอดเนาะค่ะแล่นมาหาแอดเราบอกว่าหนูเห็นเลขสั่นเพิ่นก็มาซี้นะคะมาซี้บอกเนาะค่ะจุดที่น้องเห็นเนาะค่ะน้องเห็น69เนาะค่ะ69กับข้างล่างจะเป็น44นะคะอันนี้คือน้องบอลนะคะที่เพิ่นเห็นเนาะค่ะเพิ่นเห็นเราเพิ่นแล่นมาหาแอดเลยนะคะแอดก็เลยได้นำน้องไปแล้วก็น้องก็ซี้ให้เบิ่งเลขเนาะค่ะ นี่นะคะเป็น แนวทางเนาะค่ะแนวทางจุดที่เรือโบราณผู้ใดมักอาจารย์ใดเนาะค่ะ กะ ลองนะคะลองหยิบจับลอตเตอรี่เบิ่งเนาะค่ะแต่ว่าส่วนมากอาจารย์ไหนท่านไหนที่มาสื่อนะคะ ส่วนมากกะเข้าเนาะค่ะก็ได้โชคได้ค่ากับเขาวรายบ้านไปเลยในมื้อนั้นเนาะค่ะ อ่ะนี่นะคะ นี่นะคะ ชัดเจนไหมตัวเลขอันนี้จะเป็นของอาจารย์จเด็ดนะคะ เป็นของอาจารย์จเด็ดเมื่อวานนี้เพิ่นว่าอาจารย์จเด็ดมานางซื้อเมื่อวานนี้นะคะ65ก็ได้ค่ากับข้าวไปเลยเนาะค่ะ อาจารย์ใดที่มานางมาขอมือใดนะคะก็จะได้ค่ากับข้าวมื้อนั้นไปเลยเนาะค่ะ ก็อาจจะไปถึงรัฐบาลไทยนะคะ เพราะว่าเพิ่นส่วนมากเพิ่นก็มาขอรัฐบาลไทยกันเนาะค่ะงวดประจำวันที่1กรกฎาคม 2567 นะคะ
อันนี้ยังไม่ได้ซื้อใช่ไหม
280แจกกันนะ
<laughs> จะมาบอกเลขว่ะ <laughs> แลนมากกับมายืน อ่ะ อันนี้คือบรรยากาศอยู่ที่นะคะ สำนักสงฆ์ บ้านปลาค้าวนะคะตำบลมะเฟืองอำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ท่านใดที่อยากเดินทางมานะคะ มา กราบไหว้ขอพรขอโชคเนาะค่ะก็สามารถเดินทางมาได้เนาะค่ะที่สำนักสงฆ์บ้านปลาขาวนะคะตำบลมะเฟืองอำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ พี่จอยสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าพี่จอย เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้แอดจะเดินทางไปที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ มื้ออื่นจะไปตามแนวทางของอาจารย์แมวนะคะ ไปตามความฝันอาจารย์แมวแล้วก็ยายบุญอีกครั้งหนึ่งว่าเพิ่นฝันดีบอหลังจากที่เพิ่นมาทำพิธีเนาะค่ะขอโชคแล้วนะคะ แล้วก็อาจารย์แมวมื้อนี้เพิ่นก็ได้ทำพิธีแก้บนแล้วก็ปล่อยแนวทางอยู่ที่สุรินทร์แล้วแต่ว่าแอดไม่ได้เดินทางไปเดี๋ยว แอดสิเดินทางไปมื้ออื่นเนาะค่ะพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปตามแนวทางทางอาจารย์แมวแล้วก็ยายบุญให้นะคะ ยังไม่กลับยังเลยค่ะพี่จอย <laughs> ยังไม่กลับเดี๋ยวประมาณวันที่20กว่าๆเดี๋ยวกลับไปเก็บไปตามแนวทางของอาจารย์แมวก่อนนะคะ ที่สุรินทร์นะคะ แล้วก็จะอาจจะกลับมาที่ เรือโบราณอีกแล้วถึงจะกลับถึงจะเดินทางไปนะคะ ไปตามแนวทางที่อุดรนะคะเซียนรุ่นเล่ามืออื่น
นั่นโอเค
โอ้ยเก่งจังเลย น้องอะไรน่ะ <laughs> น้องอีหยังนะลูกว่าวได้ไป <laughs>
น้องธานนท์
เดี๋ยวลาวเซียนรุ่นพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวแอดตามให้เด้อเพราะว่าเซียนรุ่นเพิ่นได้เพิ่นคำนวณออกมาแล้วเดี๋ยวเพิ่นก็สิส่งให้แอดนะคะ เดี๋ยวแอดก็จะขึ้นไลฟ์สดแจ้งข่าวให้ FC นะคะ จะบอก FC เนาะค่ะท่านไหนที่ให้ตามลาวเซียนรุ่นเพราะว่าเพิ่นบ่ให้ก่อนเพิ่นให้มือต่อมือเลยเนาะค่ะมื้ออื่นนะคะ ได้แน่นอนน่าจะประมาณก่อนเที่ยงเดี๋ยวแอดจะขึ้นไลฟ์สดนะคะ ให้ FC ได้ดูเนาะค่ะเพราะว่าลาวเซียนรุ่นกับแม่นเนาะค่ะวันศุกร์ที่ผ่านมา 06 เข้าตรงๆนะคะ <laughs> แดนน้ำใหญ่แล้ว อ่ะ ทางนั้นเพิ่นก็เฮฮาเนาะค่ะเฮฮาเพิ่นได้โชคนะคะ เพิ่นได้โชคจากค่ากับข้าวรายวันอ่ะดีใจนำเพิ่นอยู่เพิ่นว่าตั้งแต่ เชิญเพิ่นขึ้นมาอยู่วัดนี่ได้กันทุกมื้อว่าซั่นค่ะได้ค่ากับข้าวรายวันกันทุกมื้อเนาะค่ะ
เอาไว้บักลาไว้
เท่ากับสี่คน
เอาไว้ผู้เดียวไว้ผู้เดียว
โอ้บ่มีปิงปองให้จับให้เนาะ
เอาไว้ผู้เดียว
ไม่มีปิงปองเนาะ <laughs> ก็มีปิงปองให้จับให้คือสิ อ่ะ มื้อนี้ก็บ่ทันมีหยังเนาะค่ะแอดก็มาไลฟ์สดให้ดูบรรยากาศนะคะ สดๆอยู่ที่เรือโบราณเนาะค่ะ แต่ว่าตัวเลขแอดก็นะคะได้นำตัวเลขแต่ละอาจารย์นะคะ ที่เพิ่นมานั่งซื้อนั่งขอกับเรือโบราณเนาะค่ะเพราะว่าขึ้นมาครั้งแรกนะคะขึ้นมาครั้งแรกเพิ่นว่าเพิ่นจะให้โชคเนาะค่ะเพิ่นจะให้โชคนะคะ ตอนขึ้นมาใหม่ ๆ แบบนี้แหละเนาะค่ะแต่ว่าก่อนที่เพิ่นสิขึ้นมาตอนเพิ่นโผล่มาแค่หัวนะคะมาแค่ปลายตรงปลายเนาะค่ะ แค่โผล่ขึ้นมาตรงปลายนะคะกับมีไทบ้านที่เพิ่น ไปเนาะค่ะไปเบิ่งแล้วเพิ่นเห็นนะคะ เพิ่นเห็น เพิ่นเหลียวอยู่เทิงฝั่งเนาะค่ะเหลียวลงไปเห็นตรงที่เพิ่นโผล่ขึ้นมานะคะ ก็เห็นเลข13เนาะค่ะขนาดเพิ่นบ่ทันขึ้นมาจากน้ำนะคะ ก็เห็นเลข13แล้วก็ มาบอกไทบ้านเนาะค่ะก็ได้โชคกันนะคะ ได้โชคกันทุกมื้อเนาะค่ะแล้วก็เรือที่โผล่ก็โผล่วันที่13นะคะ แล้วเพิ่นไปเห็นเลขก็ไปเห็นเลข13เนาะค่ะเพิ่นก็มาพากันมา ลงทุนเนาะค่ะ1331ก็ได้เฮกันหมดบ้านว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะค่ะหลายๆคนก็สิได้เบิ่งคลิปที่ตามที่ถามไทบ้านนะคะเมื่อที่เอาเรือขึ้นหลายๆคนก็ออกเสียงเดียวกันหมดเลยเนาะค่ะแต่ว่านะคะมีตัวเลขตัวหนึ่งนะคะ ที่คนที่เพิ่นลงไป งมนะคะ ลงไปงม เรือเนาะค่ะมื้อแรกเลยนะคะ เพิ่นเห็นเลข57เนาะค่ะแต่พอเอาขึ้นมาแล้วเพิ่นก็บ่เห็นยามกลางคืนมาเพิ่นก็เลยไปนะคะ ไปขอนะคะเพิ่นไปขอเพิ่นได้357ตัวนี้ก็อย่าลืมเด้อจ้าผู้ที่เพิ่นเห็นนะคะ ผู้ที่เพิ่นลงไปงมขึ้นมาเพิ่นเห็น57นะคะ แล้วไปขอยามมื้อคืนก็ได้357เนาะค่ะ กันลืมนะคะสำหรับ FC ท่านไหนเนาะค่ะเพราะว่า ตัวเลขชุดนั้นจะปล่อยตั้งแต่วันที่ไปนะคะ ไป เชิญเพิ่นขึ้นมาเนาะค่ะ มื้อนี้ศิลาสามัคคีบ่ค่ะ เบิงล่องเบิง765สาธุสาธุเอาจังใดก็แอดก็ขอให้ได้ค่ากับข้าวรายวันเด้อจ้า ผู้ใดที่เอาไปหาค่ากับข้าวรายวันก็ให้เฮงๆปังๆมันๆนะคะ ลองดูนะคะ765เอา กับ60 6090เนาะค่ะที่ ที่อาจารย์เจเด็ดเนาะค่ะเพิ่นมาทำพิธีนะคะ เพิ่นได้เม็ดเดียวก็คือ765แล้วก็0609กับมีตัวเลขแค่นี้เนาะค่ะอ่ะเป็นแนวทางนะคะ แนวทางให้ FC ส่วน ผู้ใดที่จะเอาไปหาค่ากับข้าวรายวันก็ลองเบิงเนาะค่ะเพื่อได้ค่า ปลาทูค่าเนื้อย่างเนาะค่ะอ่ะจากไหนแอดก็จะขออนุญาตลงนะคะ ลงไลฟ์สดนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้แอดจะเดินทางไปตามแนวทางอาจารย์แมวยายบุญนะคะ ต่อไปตามต่อความฝันนะคะ ที่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะกับฝาก FC นะคะ รอติดตามนะคะให้กำลังใจแอดกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อนะคะ เอามือนี้เนาะค่ะผู้ใดเอานะคะ เอาตัวเลขนะคะ ของอาจารย์จะเด็ด765ไป หาค่ากับข้าวก็ให้ขอให้เฮงๆปังๆนะคะให้มันมาเด้อจาก FC อ่ะ แอดก็ขอลาเลยเนาะค่ะ เจอกันนะคะ คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
เอากันอันนี้ก็เลย100ได้100ก็เฉลี่ยมาตัว ผู้ได้หน่อย เขาก็ได้1,000คนละคนละได้80 บาท เออ